สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม สำหรับวันนี้ครับมาดูบรรยากาศทีมงาน เพชรพูนทอง ทีมงานที่เสี่ยบอยนะครับน้องมะนาว หรือว่าหนุ่มนนท์พระเอกเมืองช้างของเรามาวิ่งด้วยครับ แต่วันนี้อยู่เหลืออยู่แค่ เสี่ยบอยครับ ส่วน หนุ่มนนท์นะ กลับไปที่ สำนักโทหนึ่งแล้วครับ ล็อกกี้สีน้ำเงินครับออกไปเป็นคันแรก หน้างานวันนี้ก็จะเป็นการขุดลอก หนองน้ำนะครับ เป็นโครงการ ชลประทาน ขนาดใหญ่เลยทีเดียว นะครับรถขุดโคมัสุ พี ซี สองร้อย นะวันนี้ ของเสี่ยเพชรนะครับทีมงานเพชรพูนทอง ซ้ายมือครับ ก็จะเป็น ฮิโดแม็กคันหนึ่ง แล้วก็โคมัสุคันหนึ่งครับ ขุดอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ว่าตอนนี้รอหกล้อกันก่อน จอดรอครับ จอดรอรถหกล้อมา บรรยากาศอากาศค่อนข้างร้อนครับร้อนจัดเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วน้องมะนาวครับ ถอยไปใส่ดินครับ วันนี้บริษัทดินด่วนนะครับส่งมาประกวด หนึ่งคัน สวัสดีครับ
ไอ้ต้าเทไหนมาวะ ไอ้เทไหนมา เทเร็วแล้ววะ ธรรมดาที่ไหนหรอ
<laughs>
เอ็งไปรักพี่ตั้งนานอ่ะ เอ็งมาทันพี่ได้ไงวะ โอ้
เออเออ แล้วเสี่ยบอยไปเทไหน
เทงานเพลงครับ เอารถมาวิ่งวะ จะเท่าร้อย
รถเพิ่งเอาออกจากโรงพักเอง
ไม่ก็ไม่เป็นไรเรามาวิ่ง
เออเดี๋ยวเอามาวิ่งแน่นอน เดี๋ยวล้างเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดก่อนมันสนิมขึ้นดำหมดแล้ว
งานยังเหลือต้องประมาณสามพันเที่ยวอ่ะ
อยู่นี่นะ
อ่า
รับรถเพิ่ม เอาละครับใครตกงานนะครับรับรถเพิ่มเด้อ เชิญเลยครับบ้านพระพาครับ ตำบลพระพาบ่
น่าจะ ตำบลสะเดาปะหรือพระพาไม่รู้
อำเภอพระพาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
ได้สิบกว่าเที่ยวแล้ว
สิบกว่า พระเอกเมืองช้างของเราล่ะ
แต่บางช้างไม่ได้วิ่งอยู่นี่
ไม่อยากกลับมาบ่
อยากกลับมาอยู่เห็นก็ว่าวิ่งอยู่นู่นช่วยสักสามวันก็จะมานี่คืนเลย
อ๋ออยากกลับมาอยู่ ปล่อยตัวครับ ดังสนั่นออกมาแล้วไปแล้ว เสียตะ เป็นคันที่สามครับผม คันนี้จะเป็นคันที่สี่ วันนี้ทีมงาน ลุยงานกันท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดเลย แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนข้างใน นะครับ โครงการนี้อีกยาวไกล เสี่ยบอยบอกคร่าวๆ สามพัน กว่าเที่ยวครับ โอ้โห สามพัน กว่าเที่ยวนี่ ประมาณเดือนหนึ่งพอดี เฉลี่ยวันละร้อยเที่ยวพอ เนี่ยดูบริเวณที่จะขุดลอกครับกว้างขวางเลยครับ ฝั่งนู้นจะเป็นประตูน้ำ ตอนนี้ก็จะเป็นหนองน้ำ นะครับโครงการเนี่ย เป็นที่รองรับน้ำ เนื้อที่นี่ใหญ่เลยครับ เอาปล่อยตัวออกมานะครับ เดก้าท่อลั่น ทางวิ่งวิ่งออกไปนู่นครับระยะทางไปถึง ถนนลาดยางนะครับประมาณกิโลหนึ่งครับ ทางออกจากบ่อนี้ก็ ค่อนข้างโหด ทางแคบครับ ใครสนใจก็ มาวิ่งได้เลยครับติดต่อมาได้เลย เหลือเที่ยวละร้อยนะครับ กิโลกว่าๆ ปล่อยตัวครับ ไปแล้ว เสียงท่อลั่นๆโอ้โห อากาศร้อนครับ ออกไปยืนตากแดดไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวมือถือล็อกอีกเดี๋ยวไม่จบคลิปอีกยุ่งเลย แต่ไปดูนิดหน่อยกัน ไปดูนิดหน่อยครับ ดูที่ขุดหน่อย โอ้ลึกเลย มีน้ำซึมแล้วครับ เพิ่งจะมาขุดได้สองสามวันนี่แหละครับ เพิ่งย้ายมานะครับสำหรับทีมงานเพชรพูนทอง จุดนี้ก็จะเป็นที่พักครับ ที่ตั้งแคมป์ ปลายท่อ น้องมะนาวยังอยู่นี่ราวข้างเสี่ยบอย ราวข้างน้องมะนาวครับ บรรยากาศ ก็เหลืออีกสองสามคันครับยังไม่มา วิ่งกันสบายๆครับ โอ้ร้อนเดี๋ยวขอขึ้นไปหลบหลบบนรถก่อน นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะพาไปดู รถขุดสองคันนี้ครับ ก็ส่วนทางด้านของเพชรพูนทองนะครับเหลืออีกสองสามคันไม่ได้ดูก็ ไม่เป็นไรครับ อากาศร้อนจัด เจอกันใหม่ครับ